ขออนุญาตเรียนถามครับพี่วัน
ค่ะ ครับผม
ครับผมมีสองเรื่องจะกราบเรียนถามพี่วันครับคือเรื่องแรกเนี่ยเหมือนพี่ประภัสสอนเลยครับ
อืม
คือเมื่อประมาณวันอาทิตย์หรือวันจันทร์ไม่แน่ใจครับก็เห็นเป็นเพชรขึ้นมาที่หน้าผากเหมือนกันเลยครับ
ค่ะ
ตรงช่วงหว่างคิ้วครับเป็นเหมือนเม็ดเพชรใสๆเหมือนเพชรที่เราเป็นทำแหวนอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องที่สองก็คือหลังจากเมื่ออาทิตย์ก่อนนู้นที่พี่วันบอกว่าให้อธิษฐานขอให้เห็นอดีตชาติพอหลังจากได้เพชรมาก็จะเห็นอดีตชาติเนี่ยหลายครั้งมากแต่ว่าจะมีชาติหนึ่งที่ที่เห็นว่าตัวเองเนี่ยเคยเคยเป็นอยู่ทางสายจีนนะครับเหมือนคล้ายๆว่าเป็นบริวารของพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งชื่อว่าพระแม่ทับทิมแล้วก็ผมเนี่ยทำงานอยู่กับท่านแล้วก็กับพระศาสดาของของเต๋านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถูกทำโทษลงมาเนื่องจากไปเนื่องจากช่วงนั้นเขามีการอบรมอะไรสักอย่างแล้วมีของมาให้กินตอนนั้นผมในตอนที่ผมเห็นคือผมเป็นเด็ก
อืม
แล้วตัวเองเนี่ยก็ด้วยความที่เป็นเด็กไม่รู้เรื่องก็เลยเหมือนกินเหมือนคล้ายๆดอกท้อนะครับเขาให้กินดอกเดียวแต่ผมไปกินทั้งช่อเลย
ค่ะ
แล้วก็เลยโดนทำโทษให้ลงมาเกิดในเมืองมนุษย์เนี่ยสามชาติ
ค่ะ
ทีนี้ผมก็เลยอยากเรียนถามว่าไอ้การที่เราเห็นตรงเนี้ยเราจะต้องไปแก้ไขอะไรไหมครับหรือว่ามันผ่านมาแล้วหรือว่าเราจะต้องไปทำหรือไปแก้ไขอะไรยังไงแล้วก็ถามเรื่องเรื่องเพชรว่าที่เห็นเหมือนที่ประภัสสอนเนี่ยคือคือเหมือนกันไหมจริงจริงแท้แค่ไหนยังไงอะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
กราบเรียนถามพี่วันครับ
ค่ะ อ่า งั้นขอเชิญญาณเลยแล้วกันนะคะ สาธุ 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 พุทธบุตรถามเกี่ยวกับเรื่องเพชรที่หน้าผากว่าสิ่งที่เห็นจริงหรือไม่ สอง ไปเห็นอดีตชาติ แล้วถูกทำผิดในเรื่องของการทานสิ่งหนึ่ง ซึ่งเขาห้ามไม่ให้ทานเยอะให้แค่ตรงนั้น แต่พุทธบุตรด้วยความเป็นเด็กจึงไปแอบทานมาก ถูกลงโทษให้ลงมาเกิดสามชาติ เป็นเช่นไรเจ้าค่ะ เมตตาด้วยเถิดอิติอิติติติ เมตตาเมตตาเมตตา อิติอิติติ เมตตาเมตตาเมตตา อิติอิติติ เมตตาเมตตาเมตตา เจริญพรพุทธบุตรลูกรัก สิ่งที่ลูกนั้น ได้รับการสัมผัสในสิ่งที่เรียกว่ามีความศรัทธาและปฏิบัติในสิ่งที่เรียกว่าให้ได้ตัวปัญญาหรือแสงแห่งธรรมหรือเรียกว่าได้ปัญญาธรรมตัวนี้จะส่งแสงเป็นประทีปธรรมออกมา ฉะนั้นส่วนใหญ่แล้ว สิ่งที่พ่อมักจะประทานให้เห็นบ่อยๆ ถ้าไม่ใช่ในรูปแสงก็รูปเพชร ถือว่าตัวนี้ไม่ใช่สิ่งที่ผิด เพราะเจ้ามีความศรัทธาและด้วยความที่ลูกนั้น เป็นผู้ที่มีความศรัทธาสูงและเป็นผู้ที่พยายามจะช่วยเหลือคนในเรื่องของการรักษาคนต่างๆ ทำให้พ่อต้องมาช่วยเพิ่มพลังในส่วนที่มีความเป็นที่เรียกว่าพิเศษขึ้นมาจากการที่มีพลังที่พิเศษตรงนี้ และพลังตัวนี้จะทำให้สามารถเปิดจักระในส่วนที่ที่จะรับรู้ว่าตรงไหนของร่างกายมีปัญหาตามที่ลูกนั้นอธิษฐานอยากได้วิชานี้ และในสิ่งตรงนี้เองทำให้ลูกนั้น บางครั้งในการเชื่อมจักระไปและได้เพชรมาทำให้ลูกนั้นสามารถเปิดเห็นเหตุการณ์ ในสิ่งที่ผ่านมาของลูกสำหรับพ่อแล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องโกหก แต่เป็นสัมผัสที่เกิดขึ้นจริงกับเจ้า แต่เจ้าไม่ได้ทำผิดอะไร เพราะถือว่าการที่เห็นว่าตัวเองนั้นรับรู้ได้ จากสิ่งที่ได้ไปทานตรงนั้น เป็นเพราะลูกนั้นมีความรู้สึกว่าของเขาให้ทาน เมื่อเราเป็นเด็กนั้น เรายังแยกแยะหรือเรียกว่ามีการควบคุมหรือเจตนาไม่ได้ ฉะนั้นจึงไม่ควรถูกลงโทษ ถือว่าให้มาเรียนรู้และสร้างบุญเพื่อที่จะกลับไป และในวันนี้ขอมาแก้คำว่าไม่ได้ถูกลงโทษ แต่ถือว่าได้โอกาสมาสร้างบุญเพื่อจบกิจและไม่ต้องอยู่จนถึงสามชาติหรอกลูกรัก เพราะชาตินี้ก็เป็นชาติที่สามแล้ว จงในสิ่งที่เรียกว่าทำชาตินี้ให้ดีที่สุด และเจ้าไม่ได้ถูกลงโทษ เป็นเพราะเจ้าอธิษฐานจิตเพื่อจะกลับนิพพาน และเบื่อการที่จะอยู่บนสวรรค์ก็ตาม หรืออยู่ที่ใดก็ตาม สุดท้ายแล้วความไม่เป็นประชาธิปไตยก็เกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้คือจิตดั้งเดิมแท้ที่เคยอธิษฐานเพื่อจะมาทำภารกิจในการฉุดช่วย และการฉุดช่วยนี้บางครั้งลูกเองก็ทำไปด้วยจริตนั้นอยากช่วย แต่บางครั้งก็เหน็ดเหนื่อยจากการที่ไม่สามารถที่จะมีญาณมีฌานเสกให้เขาหายได้ สิ่งที่เขาจะต้องทำเหมือนเจ้าคือรักษาศีล สิ่งที่เขาจะต้องทำเหมือนเจ้าคือการเจริญจิตตภาวนา และเลือกพระนิพพาน และสิ่งที่เขาจะต้องทำเหมือนเจ้า คือให้เกิดตัวปัญญาญาณ ให้จบแบบปัญญาวิมุตติ หรือเรียกว่ารู้แล้วว่าถ้าเกิดอยู่ต่อไป ก็จะเป็นทุกข์อยู่ร่ำไป แต่ถ้าอธิษฐานกลับนิพพาน สิ่งเหล่านี้จึงเกิดสิ่งที่เรียกว่ามหัศจรรย์ทันด่วน นั่นคือการตื่นรู้และการมีพลังทรงญาณทรงฌานในการที่จะเชื่อมต่อหาผู้ที่เรียกว่าลูกนั้นเคารพศรัทธา เพื่อเป็นสิ่งที่เรียกว่าสนับสนุนให้ลูกนั้นไปถึงมรรคถึงผลนิพพานแล้ว ให้เจริญทั้งทางโลกทางธรรม ให้สร้างบุญบารมี และสร้างความดีในการที่เป็นผู้ทรงอภิญญาญาณต่อไปเถิดลูกรักรักลูกจงทำไปด้วยความรู้ว่าเรานี่แหละทำได้อย่าคิดว่าเรานั้น เป็นเรื่องสัญญาณลวง เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปัจจตังเว ถ้าลูกได้มาอยู่ด้วยกันช่วยเหลือกันและเชิญอย่างนี้ ลูกจะได้มั่นใจว่าลูกเป็นผู้ถูกเลือกรักลูก สาธุ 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 นะ ก็วันนี้ก็เลยเกินเวลามา
ครับจาก
น้องก็ขอพี่วันไว้แค่ห้าทุ่มไม่เกินห้าทุ่ม เอาอย่างนี้ถ้าพี่วัน ถ้าพี่วันติดค้างเรื่องอ่าเขาเรียกว่าเรื่องวิปัสสนาญาณ ขอเป็นวันอาทิตย์แล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะเกินน้องมากเกินไป เนื่องจากเวลา อ่าเขาเรียกว่าปฏิบัติบูชาด้วยกันหรือถามตอบตรงนี้จะมีน้องที่คอย เอ่อดูแลพี่วันด้วย คือเขาห่วงอะค่ะ เขาจะคอยมาดูแลเรื่องวิดีโอเรื่องอ่าเสียงลำโพงเรื่องอะไรตรงนี้ เพราะว่าเขากลัวว่าพี่วันจะไม่มาตอบคำถาม ถ้าไม่ดูแล เดี๋ยวพี่วันอ่าก็กลัวว่าเขาขอไว้ว่าไม่เกินห้าทุ่ม ตรงนี้ก็เลทมาอ่านิดหน่อย น้องคงไม่ว่า แต่ถ้าพี่วันเนี่ยอ่าเดี๋ยววันอาทิตย์ วันอาทิตย์ให้น้องจัดลำดับไว้เลยนะ ว่าใครจะถามคนที่หนึ่งที่สองที่สามอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้เป็นตามสเต็ป แล้วพี่วันก็จะได้ลดบทบาทของตัวเอง เพราะคิดว่าคงไม่มีใครถาม บางทีพี่วันก็จะ เอ่อ เหมือน อ่า พูดทำเยอะเกินไป ตรงนี้ก็อาจจะไม่เหมาะกับน้อง ซึ่งจริงๆแล้ววันเนี้ย อ่า เซตของน้องๆทีมบ้านนิพพานเนี่ยจะขอให้เป็นเรื่องของการถามตอบธรรมนะ ก็คิดว่าเราก็หยวนๆ เอ่อ ณ เวลาหนึ่งเราก็จะไม่รู้ว่าธรรมตัวไหนที่แต่ละคนเขาจะต้องประพฤติในหลักธรรมตรงไหนที่ทำให้ถูกจริตกับเขาตรงเนี้ย องค์บารมีพระเบื้องสูงเนี่ยนะ ทีมงานเนี่ยจะเป็นผู้ลงมาคัดสรรเองนะ อย่างตัวพี่วันก็ถูกคัดสรร ตัวน้องคนอื่นก็ถูกเช่นกัน เพราะฉะนั้นวันนี้พี่วันก็ดีใจที่น้องๆเนี่ยมาร่วมแบ่งปันธรรมกัน แล้วก็มาเล่าวิธีการปฏิบัติ แล้วก็มาเล่าการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมบางอย่างนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวพี่วันเองก็ต้องบอกอ่ะ พี่วันเคยเลวมาก่อน เคยไม่ดีมาก่อน เคยผิด เคยแย่ ไม่รู้จักคำว่าศีลด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วันหนึ่งเนี่ย ด้วยแรงอธิษฐานในก่อนเก่ากับสองบุญบารมีวาสนามาเตือนให้เห็นอริยสัจแล้ว เราจึงต้องพลิก อ่า ถูกพลิกถูกคลิกให้เพื่อเหมาะแก่การยกจิต เพื่อจะคืนกลับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยพี่วันเนี่ยต้องบอกเลยนะ ปี สองพันห้าร้อย นะคะ หกสิบห้า นะ ประมาณถ้าพี่วันจำไม่ผิดเนี่ยนะ เดือนกรกฎาคม นะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พ่อเคยมาบอกว่าอย่าพึ่ง อย่าพึ่งออกจากการ สอนธรรมหรือเชิญญาณเชิญ ฌาน เพราะว่าลูกของพ่อเนี่ยจะมีอริยเจ้าเกิดขึ้นตรงนี้เยอะ ตอนนั้นบอกว่าบ้านนิพพาน พี่วันก็ไม่รู้นะคะว่าจะเป็นลายตัวนี้ พี่วันก็คิดแต่ว่าเป็นบ้านตรงที่มีปลวกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดอีกทีหนึ่งว่า น่าจะนะท่านทำให้ปรากฏเห็นหลายๆอย่าง แล้วตัวพี่วันเองเนี่ยก็ต้องบอกน้องๆตรงๆนะคะ พี่วันเกิดจากการเป็นฆราวาสนี่แหละ แล้วก็ถูกยกจิตเพราะหนึ่ง ท่านจะมาปูพื้นให้เราก่อน ให้เกิดสิ่งต่างๆที่ปรากฏ แล้วก็จากนั้นเนี่ย เดี๋ยวท่านจะมีมา เอ่อ เขาเรียกว่าสอนอะไรบางอย่างก่อน จากนั้นท่านจะทดสอบเรา พอทดสอบเราเสร็จปุ๊บเนี่ย ท่านจะปูทาง พอเราผ่านบททดสอบเนี่ย ท่านจะปูทางให้ละ การปูทางตรงเนี้ย น้องจะได้อะไรที่แบบอาจจะเจอสิ่งที่ ที่จะต้องออกมาช่วยคนเยอะ เยอะขึ้น ซึ่งตรงเนี้ยตัวพี่วันเนี่ยต้องบอกเลยว่า ถ้าเป็นลูกของพ่อแล้วพ่อมาบิณฑบาตอย่างเงี้ย น้องโชคดีมากเลย เพราะหนึ่งน้องจะได้กลับชาตินี้ นะ ส่วนเรื่องแบบอะไรจะหมดไป อะไรจะหายไป อะไรจะแบบ ศีลไม่ครบหรืออะไรอ่ะ พี่วันถึงบอกไงว่า พ่อพระพุทธเจ้าก็มาบอกพี่วันว่า นะ ไม่มีใครไม่เคยทำผิดลูกรัก ทำผิดแล้วให้ขอขมา พอรู้สึกว่าเราต้องกลับนิพพาน นึกได้ตอนไหนเราก็ขอขมา นึกไม่ได้เราก็ไม่ได้ขอ ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ซีเรียสอะค่ะ อืม พอถึงวันหนึ่งที่เราได้แบบ เอ่อ ผลของมันแล้วนะ ตรงนั้นแหละ น้องจะเก่งมากในทุกๆเรื่อง คำว่าทุกๆเรื่องเนี่ย เรื่องการวางจิต เรื่องการที่ควรพูด เรื่องการที่ควรปรากฏตัว นะ เออ หลายๆอย่างท่านคุมนะ ถ้าเมื่อก่อนน่ะ อ่า บางคนเนี่ยจะชอบช้อปปิ้ง ชอบอะไรมากๆอ่ะ แต่พอถึงทำตัวหนึ่งที่สุดตะลงอ่ะ น้องจะไม่ค่อยแบบสนใจอะไรที่มันเป็นทางโลกเยอะ น้องจะรู้สึกแบบสนใจธรรม และธรรมตัวนั้นน่ะจะเป็นธรรมที่น้องจะบรรลุ ท่านจึงจะส่งมา แล้วน้องจะแบบว่าเหมือนอ่ะ เขาเรียกว่าเหมือนเข้าถึงธรรมตัวนั้นด้วยความรู้สึกชอบ ด้วยความรู้สึกว่าตัวเองปฏิบัติได้ ปฏิบัติง่าย แล้วก็ใครที่พูดธรรม แล้วเรารู้สึกว่าเออตัวเนี้ยตรงจริต บางครั้งตัวเนี้ยอาจจะเป็นสิ่งที่ท่านน่ะส่งมาให้นะคะ ตัวพี่วันเองเนี่ย ก็ไม่ได้ อ่า ไม่ได้เป็นนักธรรมหรือเป็น นักปฏิบัติที่อยู่ตามวัดอะค่ะ พี่วันเนี่ยเกิดจากฆราวาสแล้วก็ไปไหนยากมากในชีวิตเนี่ย อ่า ทำให้เราคิดว่าถ้าเราแบกภาระเยอะขนาดนี้ แล้วเราแค่ ใช้ช่วงเวลาที่เหลือในการที่เราปลดปล่อยตัวเองตรงนี้นะพี่วันจึงบอกว่า สิ่งที่น้องจะต้องมีอะไรที่ว่องไวในจิตแล้วก็เห็นอะไรปุ๊บให้น้องว่องไวในการแก้ปัญหาตรงนั้นเนี่ยตัวนี้จะทำให้น้องได้ปัญญาญาณที่เขาเรียกว่าปฏิสัมภิทาญาณตัวเนี้ย มันจะแบบทำให้น้องเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะไม่ค้างหรือเป็นความหวั่นไหวหรือเป็นความวิตกกังวลกับจิตนานแต่แม้นจะเป็นผู้บรรลุธรรมแล้วถ้ายังอยู่ทางโลกอยู่ก็จะต้องมีเรื่องของการพิจารณาเรื่องของ หน้าที่การงานเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยว่าเราเนี่ย ยังมีอะไรวิตกกังวลไหมแต่ถ้าน้องมีอะไรรู้สึกนิดนึงว่าเราสะดุดตรงเนี้ย เนี่ยพี่วันจะบอกเคล็ดลับอันหนึ่งที่เรารู้สึกผิดตรงเนี้ย แล้วเรารู้สึกมันเข้ามานะแล้ววันหนึ่งอ่ะน้องไม่ได้รู้สึกผิดกับอะไรเลยมันเฉยๆอ่ะแต่ความเฉยไม่ใช่มึนนะแต่มันเป็นการรื้อถอนตัวนั้นอ่ะ ให้น้องรู้เลยว่าน้องอ่ะได้อรหัตผลแล้ว นะ มันเป็นสิ่งที่ปลดปล่อยบางอย่างที่เป็นความเศร้าหมองที่เรามีมาเนิ่นนานที่เรารู้สึกผิดกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งมานานแล้วมันถูกแบบออกไปแบบคิดยังไงมันก็ไม่รู้สึกผิดอีกน่ะน้องได้อรหัตผลแล้วนะเพียงแต่บางคนไม่รู้นี่แหละเขาเรียกว่าความเสียดแทงใจตอกย้ำใจตัวนี้ไม่มีเลยนะความเศร้าหมองเนี่ยมันไม่มีนะแต่ความถือสาเนี่ยมันอาจจะมีได้เพราะว่าบางทีเราโดนเบียดเบียนบางทีเราโดนกวนอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาวางจิตเราให้เป็นว่าเราเป็นลูกของพ่อมาชาติสุดท้ายแล้วส่งบททดสอบอะไรมาผ่านก็เออดีไม่ผ่านก็พ่อก็เบาๆหน่อยในบางเรื่องต้องพิจารณาตัวเองเป็นนะคะ อ่าเหมือนพี่วันเนี่ยโดนสวนมาทุกทางเลยตอนนั้นนะอืมพี่วันก็เลยต้องมาตั้งตัวเองใหม่ว่าเออต่อไปพี่วันจะไม่ท้าทายละพี่วันจะอ่ามีอะไรถ้าคุยกับมารแล้วมารพูดอย่างเงี้ยพี่วันก็จะเอ่อรับฟัง นะแต่เมื่อก่อนเนี่ยต่อต้านเพราะอะไรเพราะถือว่าเขาอะไร จะมานั่งตีหัวเราในขณะที่เราเป็นโควิดอยู่แล้วอะไรเงี้ยให้เราปวดให้เราเจ็บทำไมแล้วเราต้องดูแลแม่แต่พออธิษฐานว่าเออยิ่งทำนะจะยิ่งบาปนะถ้า พี่วันดูแลแม่ไม่ได้มารหายไปเลยตั้งแต่ตั้งแต่วันนั้นนะคะอืม นะบางครั้งมารก็กลัวเพราะมารก็คือเทวดา สิ่งที่เรียกว่าเทวดาชั้นห้าชั้นหกตัวเนี้ยนะเขาจะมีสองฝ่ายมีฝ่ายดีกับฝ่ายไม่ดีแต่ฝ่ายไม่ดีเขาก็ทำดีนั่นแหละ เขาก็อยากได้นิพพานนั่นแหละแต่เขาเนี่ยแค่จะมาแก้ไขว่าไอ้คนที่ว่าไปดีได้นิพพานตัวเนี้ย ใช่จริงหรือไม่ นี่แหละคือบททดสอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย นะ วางจิตต้องวางให้เป็นนะคะ ว่าเราจะเข้านิพพานแล้วอะไรจะเกิด ถึงจะบอกว่าไม่ยอมรับแต่มันเกิดแล้วมันก็เหมือนยอมรับนั่นแหละ อืม บางทีพี่วันก็จะต่อต้านนะ ก็จะบอกว่าวันนี้ไม่น่าส่งมาเลย ก็รู้อยู่ว่าลูกเป็นคนอย่างนี้เนาะ มั่วส่งมาอย่างเงี้ย ลูกก็ไม่รู้จะมั่วไปยังไง เออ เออ ก็จะเฉยๆแล้วกัน พี่วันก็จะปล่อยวางเลย แล้วพยายามแบบใช้การดับความคิดไม่ให้พี่วันเนี่ยไปคิดเรื่องนั้นอีก เนี่ยคือวิธีของพี่วัน แล้วพี่วันก็จะหาเหตุ จะเอาเรื่องทางโลกมาอะไรก็ได้ที่จะทำให้พี่วันเนี่ยดึงตัวเองเนี่ยให้ออกห่างจากสิ่งที่ว่าเป็นบุญกุศลที่เยอะเกินไป เพราะถ้ามันเยอะเกินไปบางคนจะรู้สึก อืม ต้องทำบุญต้องอย่างเงี้ยมันเครียดนะ พี่วันจึงต้องแบบว่านะเดินสายกลางนี่แหละ เบาๆสบายๆไม่ต้องไปอะไรเยอะ ถ้าอภิญญาอยากให้ ก็เอ่อขอเปิดจักระแล้วก็ให้รับสัญญาณของพระผู้ทรงธรรมหรือพระศาสดาได้ แล้วก็ขอที่จะทำงาน เมื่อท่านน่ะเมตตาว่าให้ลูกน่ะไม่ขัดสนจนเกินไป เนี่ยคือคำที่เราต้องพูดแบบฆราวาสไม่ต้องไปแบบว่า ใช้คำราชาศัพท์อะไรเยอะมากนะ คือแบบอย่างนี้เลยตรงๆเลย อืม จิตคือจิตอะ ใจคือใจอะนะ ถามว่าสัจจะเนี่ย นะ ถ้าบางอย่าง ถ้าเราพอจะบอกว่าเอออันนี้มันดีนะ แต่ถ้านี้ผิดพลาดไป บางทีมันก็แก้ไขได้ มันก็ไม่ได้รักษาสัจจะนั้นได้ แต่เราอยากทำไหม เราอยากทำ แต่เมื่อสถานการณ์มันบีบบังคับ แล้วก็สภาพแวดล้อมเวลาคน มันทำให้เราไม่สามารถทำในสิ่งที่เราตั้งใจได้ เราก็ขอขมาลาโทษ ขอโทษ สิ่งที่สำคัญคือ ถ้าลูกผิดไปด้วยกายวาจาใจ สอนทำผิดก็ดี คิดผิดก็ดี หรือว่าการที่ไปช่วยคนอื่นแล้วแนะนำไปแล้วมันอาจจะไม่ถูกจริตเขาก็ดี ลูกก็ขอขมาลาโทษ แต่ยังไงลูกขอกลับนิพพานชาตินี้ ไม่เลี้ยวที่อื่น ถ้าคิดว่าลูกยังมีประโยชน์ มีคุณธรรม ที่ ท่านเนี่ยเลือกแล้ว หรือเรียกว่าเป็นคุณธรรมที่ผุดขึ้นในใจแล้ว ก็ขอให้ท่านเนี่ยช่วยดูแลปกปักรักษาคุ้มครอง แล้วก็ดูแลในการปูทางให้สอนธรรม แล้วก็ทำประโยชน์อื่นๆ ให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆ จำตัวนี้ไว้นะคะ นี่คือสิ่งที่เราเนี่ยไม่ต้องแบบมานั่งสมาธิอธิษฐานจิตหรืออะไรอยู่ธรรมดา อ่า พอซักผ้ารอปั่น รอตาก เราก็นั่งคิดแต่อย่างเงี้ยนะ การปั่นผ้าการตากผ้าเนี่ยทำไปเพราะผู้มีพระคุณเนี่ยฉี่รดเยี่ยวราดตลอดลูกก็ทำไป ก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องมีบุญมีอะไรหรอก แต่รู้ว่านักบวชทำไม่ได้ รู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่สามารถทำได้ แต่ลูกทำให้วันนี้ แต่ลูกชิงเข้านิพพานด้วย ลูกขอเอาบุญไปถวายท่าน ให้ท่านได้รู้ว่าคนหนึ่งเนี่ยอาจจะเข้านิพพานอาจจะไม่ได้ปูสวยด้วยดอกกุหลาบ แต่ลูกก็ไม่ใช่ ที่จะไม่คิดถึงการกลับบ้านนิพพานเลย วันนี้ลูกจึงขอให้ความเจริญทั้งทางโลกทางธรรมเนี่ยให้เกิดขึ้นกับทุกดวงจิต แล้วก็ขอให้ทุกดวงจิตนะคะ ให้ได้ดวงตาเห็นธรรม แล้วก็ขอให้อธิษฐานให้ได้ทั้งนะคะ ปัญญาวิมุตติ เจโตวิมุตติ และให้ได้อภิญญาญาณนะคะ อภิญญาญาณตัวเนี้ยจะทำให้เราเนี่ยมีการที่เขาเรียกว่าสามารถมีอะไรที่วิเศษเหนือคนธรรมดา ทำให้เราสร้างบุญให้ได้เร็ว แล้วก็เป็นบุญที่จักรวาลตัวเนี้ยเขาจะมีเหมือนกับรางวัลให้ตลอดเส้นทาง แต่ถ้าเราทำผิดเรารีบไปขอขมา แล้วเราก็ไม่ทำอีกสำนึกจริง ตัวนี้ผลกรรมก็อาจจะมีบ้าง แต่ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะจนจะแก้ไขไม่ได้นะ ก็เหมือนที่พี่วันถึงบอกว่าเนี่ยพี่วันเอาร่างตัวนี้กลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งได้ ทั้งที่พี่วันเนี่ยไปน็อกอยู่กลางนะตลาดโพสีเลย แล้วก็แม่ค้าก็จำพี่วันได้ด้วยนะเออแล้วก็การกลับมาครั้งนี้ถามว่าหูที่เคยอื้อ ตาที่เคยแบบมองอะไรปุ๊บพร่ามัว แล้วก็ตัวหนังสือที่มันเคยเบอร์เบอร์จนกระทั่งถึงการที่เราเนี่ยมีเรื่องเรื่องการขับรถหรือใช้ร่างกายไม่ค่อยได้ เพราะมันมีอาการเวียนมันเหมือนบ้านหมุนนะคะนะพี่วันเนี่ยท่านบิณฑบาตให้คืนสองอาทิตย์นะคะประมาณสองอาทิตย์นะเพราะฉะนั้นให้อดทนนะถ้าใครเจ็บป่วยตัวเนี้ยไปถามแล้วก็ไปขอท่านดูว่าคุณธรรมในตัวลูกความมีประโยชน์ในตัวลูกเนี่ยยังพอที่จะขอกลับนิพพานแล้วก็ขอให้พระองค์ท่านบิณฑบาตเข้านิพพานแล้วเนี่ยยังมีประโยชน์อะไรหลงเหลือที่พอจะให้อภิญญาญาณหรือความวิเศษตรงนี้หรือมาปูทางตรงนี้ให้สอนธรรมถ้าลูกยังมีประโยชน์อยู่ขอท่านเนี่ยอย่างเงียบเลยขอให้ท่านเนี่ยช่วยเปิดความรักความสั่นสะเทือนตัวเนี้ยมาปรากฏอะไรก็เหมือนที่น้องๆเนี่ยได้ที่ท่านเรียกอะไรนะเพชรเพชรอุณาโลมใช่ไหมอ่าน้องได้สองท่านพี่วันก็ดีใจนะซึ่งตรงเนี้ยพี่วันไม่เคยได้แต่พี่วันเนี่ยจะเห็นตัวหนึ่งที่มันเป็นเนื้อตัวชีวิตอะค่ะเหมือนเป็นรูปกลมๆในรอบตัวเราอะแล้วมีแสงพวยพุ่งออกไปตัวนี้เคยเห็นตอนอธิษฐานว่าขอให้เห็นคุณธรรมและแสงบุญที่ปรากฏขึ้นแต่เห็นนะครั้งนั้นครั้งเดียวเห็นชัดมากแล้วจากนั้นก็ไปเห็นที่วัดเขาสมโพธิคือเห็นเป็นพวยพุ่งเป็นฉับพลันรังสีเพราะเราอธิษฐานว่าขอเห็นนะต้องอธิษฐานเป็นนะแล้วก็ส่งบุญเป็นแล้วก็ขอขมาเป็นแล้วก็ขอเชิญธรรมธาตุดั้งเดิมให้เข้าสู่กายวาจาใจแล้วก็ขอให้ท่านสนับสนุนเพราะธรรมธาตุดั้งเดิมตัวเนี้ยเหมือนเชื้อสกุลของพ่อพระพุทธเจ้าเหมือนเชื้อสกุลของพ่อองค์ปฐมหรือเหมือนเชื้อสกุลของจักรวาลที่ท่านคัดคนดีแล้วอ่าแล้วก็คนที่ยังต้องอ่ายังไม่ได้คัดเนี่ยท่านก็ให้เรียนรู้ต่อไปก็จะอยู่ในสามโลกถ้า เราทำผิดก็เหมือนต้องไปเรียนรู้ในการลงโทษ แต่ท่านก็ให้โอกาสนะ ไม่ใช่ว่าในนรกเนี่ยท่านจะลงโทษอย่างเดียวแล้วไม่ปราณีนะ ท่านให้โอกาสก็จะมีแบบผู้ทรงธรรมบางท่านก็ลงไปสอนธรรมให้ นะคะ ตอนนี้ ถ้าเรากลัวญาติเราสายเลือดเราคนไหนที่ต้องตกนรกเนี่ย ขอให้บุญบารมีของลูกเนี่ย ให้สามารถสัมผัสกับเขาได้ แล้วก็ขอให้ลูกเนี่ยสามารถนะนึกธรรมของพ่อพระพุทธเจ้าแล้วส่งให้ญาติที่กำลังตกนรกตัวนี้ขอให้เขารับได้แล้วเขาจะจะลอยขึ้นมาเลยนะนี่คือเรื่องบารมีธรรมที่มีคุณค่านะคะแล้วก็ที่สำคัญให้ใส่คำว่าขอให้เขาได้มรรคผลนิพพานขอให้เขาเนี่ยเป็นชาติสุดท้ายแล้วจบกิจเดี๋ยวมันจะได้มีอานิสงส์ต่างๆตัวเนี้ยให้ท่านเนี่ยมาช่วยเหลือเพื่อให้คนนั้นจบกิจตามที่เราอธิษฐานแรงอธิษฐานตัวเนี้ยถ้าเป็นคนดีมีศีลแล้วก็มีเขาเรียกว่าจิตใจที่บริสุทธิ์และมีวาจาที่ค่อนข้าง จะเขาเรียกว่าดีคำว่าดีเนี่ยไม่ด่าคนอื่นเนาะแล้วก็ไม่พูดปดพูดเท็จส่อเสียดเพ้อเจ้อแล้วก็ต้องอธิษฐานจิตเป็นแล้วก็สอนธรรมเป็นตัวเนี้ยวาจาถึงจะศักดิ์สิทธิ์นะวันนี้ก็พี่วันก็ขอให้ทุกท่านนะนอนไม่ต้องฝันแล้วก็ขอให้ได้มรรคผลนิพพานทั่วหน้ากันแล้ววันอาทิตย์นะเว้นพรุ่งนี้วันเดียวแล้วก็วันต่อไปเรามาต่อธรรมแล้วพี่วันเนี่ย จะ ขอพูดธรรมให้น้อยเพื่อให้น้องเนี่ยสามารถเจอกันปุ๊บเนี่ย ให้เชิญญาณได้เลยนะพี่วันจะพยายามเชิญให้ทุกคนนะคะเพราะว่าถือว่าน้องมีถ้าเก็บให้น้องสงสัยต่อไปน้องก็จะไม่มีใครที่เขาเรียกว่าเผยความจริงหรือให้น้องคลายความสงสัย แล้วการคลายความสงสัยก็คือความที่น้องเนี่ยไม่หวั่นไหววิตกกังวลน้องก็จะเดินทางได้สะดวกสบายในการที่จะพัฒนาจิตต่อไปนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะให้เจริญทั้งทางโลกทางธรรมให้ได้สอุปาทิเสสนิพพานธาตุให้มีทั้งปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติแล้วก็มีอภิญญาญาณด้วยเพื่อช่วยเหลือกันในการที่จะแนะนำคนเข้าพระนิพพานนะคะวันนี้พี่วันก็ขอกราบสวัสดีแล้วก็ไม่ได้เลทจนเกินไปนะแล้วก็ขอขมาลาโทษวันอาทิตย์นี้นะคะถ้าพี่วันยังติดค้างท่านผู้ใดอยู่ก็ขอขมาลาโทษหรือตอบไม่ตรงถูกอ่าพี่วันก็ขอเป็นวันอาทิตย์นี้แล้วกันนะที่จะถึงพี่วันก็จะมาทำหน้าที่ต่อไปแล้วก็ขอให้ช่วยพี่วันด้วยนะคะทุกท่านนะแล้วก็ขอบคุณกับทุกท่านด้วยนะคะที่แสดงธรรมนะพ่อบอกพี่วันแล้วก็ส่งความรู้สึกเป็นทิพย์มาพี่วันจะบอกทีมในบ้านนิพพานว่าเนี่ยเธอปฏิบัติธรรมเนี่ยก็ได้หมื่นกว่าเกือบถึงหมื่นห้า นะสอนธรรมเนี่ยเธอสอนไปได้หมื่นห้า เนี่ยพี่วันถึงบอกว่าคะแนนเนี่ยมันขึ้นเร็ว แต่เราทำผิดเขาก็หักลบไปก็ไม่เป็นไร เพราะว่าบุญตัวนี้เป็นบุญที่ทุกคนไม่คิดไม่ฝันไม่รู้ว่ามันจะสูงขนาดนี้นะ แล้วพ่อก็เคยบอกว่ามัวแต่เดินไปเที่ยวปล่อยสัตว์อยู่นั่นแหละ ได้ ศูนย์จุดห้า แต่พี่วันตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองอะทำร้านอาหารฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมา แปด ปี พี่วันแก้จนจบแล้วตอนนี้ไม่มีความทะยานอยากที่อยากจะไปปล่อยอะไรตรงนั้น แต่อยากแค่รู้สึกว่าทำหน้าที่ชาติสุดท้ายให้ดี เลยอยากให้น้องๆเนี่ยนะ ถ้าวันไหนน้องมีความรู้สึกว่าทำลงที่จิตแล้วอยากสอนน้องก็อัดอัดคำพูดเนี่ย เออ ตอนนี้จะมีแบบว่าน้องตี้ช่วย แล้วก็มีน้องบุ๋ม มีน้อง อ่า น้องพิมพจี บางทีเขาไม่สามารถทำปกทำอะไรได้ แต่เขาสามารถที่จะรับตัวนี้เพื่อจะไปประสานกันนะ น้องนุ่น น้องพิมตา แล้วก็ มีน้องนนทิชา น้องตุ๊ก แล้วก็มีอาจารย์ฟุ้ง แล้วก็มีน้องตั้มกิตรวีนะคะ สามารถ แล้วก็ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ย ก็จะมีหลายท่านเลยที่เมตตาสอนธรรม และแต่ละคนสอนดีมาก ตัวนี้เสริมคะแนนบุญเรานะ เพื่อให้เราเนี่ยจะได้มีอภิญญาญาณ วันหนึ่งตอนแรกอะพี่วันไม่ค่อยมีอะไรมากเลย ไม่ค่อยรู้อะไรก็ไม่แบบสักนิดเลยนะ พอพี่วันเริ่มสอนธรรมเริ่มนะคะช่วยเหลือคนเนี่ยนะพี่วันเริ่มมีหูอื้อ เริ่มมีสิ่งที่เรียกว่าปากอยากขยับพูดธรรม ต่อไปได้ยินพระสุรเสียง แล้วจากนั้นนะแปลพระสุรเสียงตัวนี้เป็นคำพูดเป็นธรรมออกมาพี่วันก็เลยเหมือนกับว่าท่านปูทางให้นั่นแหละนะ ตรงนี้พอเรามีคะแนนบุญระดับหนึ่งจำไว้นะคะ จิตเปลี่ยน ท่านยกจิตให้แล้ว ท่านจะยกชีวิตให้ด้วย นะ นะ ก็ให้เป็นเศรษฐีทั้งทางโลก เศรษฐีทั้งทางธรรมนะ ให้เจริญรุ่งเรืองสูงสุดในชาติสุดท้ายนี้ ทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ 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 กราบอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่วันเนี่ยจะปรึกษาทีมงานอีกทีหนึ่งนะคะ เรื่องหนังสือที่โดนปลวกกินไปจนหมดนะคะ ก็คงต้องทำขึ้นมาใหม่ แล้วตรงนี้พี่วันอาจจะแทรกทำ ที่เด็ดๆที่พี่วันเนี่ยได้รับจากข้างบนว่า พระสูตรไหนที่ทำให้เราเนี่ยระลึกนึกถึงพระนิพพานแล้วตอนนี้ไม่คลาดเคลื่อนนะคะ จะมีไม่กี่พระสูตรง่ายๆนะ จะเพิ่มเข้าไปให้นะคะ วันนี้ก็กราบสวัสดีอย่างจริงจัง แล้วก็จริงใจแล้วก็ไปจริงๆ อย่าโกรธกันนะ เดี๋ยวรอวันอาทิตย์นะจ๊ะ อีกวันเว้นวันนี้แหละนะ จะได้เจอกันอีก แล้วต่อไปถ้ามีคำถามเยอะๆ เชิญญาณเยอะๆ พี่วันอาจจะเพิ่ม อืม อาจจะเพิ่ม อาจจะเพิ่มอะไรสักนิดหนึ่ง คืออาจจะ ลดการสอนธรรมของตัวเองลง แล้วก็ให้น้องๆได้ได้ได้ถามมากขึ้น ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่มาแบ่งปันธรรมกัน แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรธรรมกัน อนุโมทนาสาธุนะ ไม่ดึกเกินไปนะคะ สาธุ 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 บ๊ายบาย
สาธุ สาธุอนุโมทนากับพี่วันด้วยค่ะ
สาธุ ค่ะพี่วานโมทนากับทุกท่านนะคะ
กับกัลยาณธรรมทุกๆท่านค่ะ
ท่านด้วยนะครับ
สวัสดี
ค่ะ
ครับครับพี่วาน
ครับ
น้องกลางพี่วันค่ะ
วันอาทิตย์นี้นะ เดี๋ยวเจอกันอีก ถ้าเราติดค้าง แล้วยังไม่ได้เชิญญาณให้ใคร ถามวันอาทิตย์นะจ๊ะ
สาธุกับพี่
จ้า หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า
สาธุค่ะ
อนุโมทนาบุญกับพี่วันค่ะ
สาธ
อนุโมทุนาสาธุกับทุกทุกท่านด้วยค่ะ
บ๊ายบายเช่นกันนะคะ เดี๋ยววันอาทิตย์เจอกันอีกทีนะคะ